สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามเช่นเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ กดกระดิ่งนะคะ คอมเมนต์ การกดแชร์ แล้วก็ Super Thanks การสมัครสมาชิก การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ แล้วก็ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องนะคะ ก็คลิกลิงก์ Super Thanks คลิกลิงก์สมัครสมาชิกหรือว่าคลิกปุ่ม Super Thanks ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆจากใจนะคะ เป็นค่าน้ำค่ากาแฟนะคะ ผู้อ่านไพ่นะคะ โอเคค่ะ และท่านใดอยากที่จะปรึกษาปัญหาหัวใจนะคะ เปิดไพ่ส่วนตัวนะคะ แอดไลน์ด้านล่างนี้เปิดรับถึงวันที่ 15 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะ เรามาดูกันกับพลังงานในคลิปวิดีโอนี้นะคะ พลังงานของทุกๆคนในทุกๆวันนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนสื่อกลาง guideline ให้กับทุกๆคนในทุกๆวันค่ะ แล้วก็ให้ทุกคนหลับตาลงทำสมาธิกับไพ่สำรับนี้ เรามาดูซิว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณข่าวดีที่สุดเลยนะคะ มาอัปเดตอนาคตกันค่ะว่าจะเกิดอะไรต้องรับมือกับอะไรนะคะ และถ้าใครอยากที่จะทำสมาธินึกถึงสิ่งดีๆที่ตัวเองต้องการก็กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใคร ทำสมาธิได้แล้วนะคะ ก็มาดูกันเลยนะคะว่าไพ่อยากจะบอก อะไรกับทุกๆคน สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เรื่องราวเซอร์ไพรส์การเปลี่ยนแปลง อะไรที่ เซอร์ไพรส์นะคะ ดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ขอพลังงานทุกๆคนค่ะ 8 เหรียญ Queen of Wands นะคะ ราชินีไม้เท้าบอกเลยค่ะว่า เรื่องการงานการเงินนะคะ ต้องเหนื่อยถึงจะได้มานะคะ ต้องทำงานอย่างหนักหน่อย ทำงานอย่างเขาเรียกว่าการบริหารนะคะ เรื่องของงาน การบริหารเรื่องของเวลา การบริหารธุรกิจ การเริ่มต้นทำสิ่งที่อยากจะทำนะคะ ไม่ว่าจะอยากทำอะไรอยากเป็นอะไร ลุยแล้วก็ลงมือทำ 8 เหรียญในสำรับนี้เป็น 8 เหรียญที่จดจ่อนะคะ กับความใฝ่ฝัน จดจ่อกับงาน จดจ่อกับเงินเห็นไหมคะ มีเหรียญเต็มเลยเหรียญทอง แล้วก็มีหนูมาเฝ้าด้วยนะคะ มีหนูน้อยมาเฝ้าด้วย ให้กำลังใจนะคะ กับงานกับเงินที่กำลังสร้างนะคะ สิ่งที่เฝ้าฝันเฝ้ารอไว้เงินที่จะเป็น สู่เป้าหมายแห่งความมั่งคั่ง ก็จะต้องใช้วันและก็เวลาในการพากเพียรในเรื่องของการทำงานการเก็บการประหยัดมัธยัสถ์รายรับรายจ่าย และก็การโฟกัสนะคะ โฟกัสเกี่ยวกับเงิน โฟกัสเกี่ยวกับงาน จะทำงานอะไรเพิ่มนะ จะทำสิ่งที่ เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ยังไงนะคะ จะมีงานอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีรายได้เข้ามาบ้าง หรือแม้งานใหม่มันจะมีไหม หรือว่าเงินเราจะเข้ามาหรือเปล่าแบบนี้นะคะต้องเขาเรียกว่ามีไฟทั้งมีพลังเลยทีเดียวนะคะ เพื่อสร้างสิ่งที่ตัวเองต้องการและรอคอยนะคะ บางอย่างมันอาจจะดูนิ่งๆหน่อยนะคะ ช่วงนี้ แต่ว่าถ้าอยากมีโอกาสเปลี่ยนแปลงเรื่องของงานเรื่องของเงินค่ะ ก็โดดเด่นมากเช่นกันนะคะ หาสิ่งที่ คุณชอบ หาสิ่งที่คุณมีพลังที่จะทำในสิ่งสิ่งนั้น นี่คือ Six of Wands นะคะ พลังแห่งการกลับมาฟื้นฟูอีกครั้งกับสิ่งที่คุณรอคอยที่จะประสบความสำเร็จนะคะ การเปลี่ยนแปลงอย่างเซอร์ไพรส์ ลุกขึ้นมาพังงาด เป็นคนที่ เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จเรื่องของงานนะคะ การกลับมาฟื้นฟูทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วย ลำแข้งของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงาน หนักหน่วงแล้วเหนื่อยแล้ว สิ่งดีๆรออยู่เสมอค่ะ นี่คือทางออก นี่คือการฟื้นกลับมาอีกครั้งกับ ทุกอย่างในตัวตนของคุณเองนะคะ กว่าจะผ่านศึกสงคราม รบผ่านผู้คน กว่าจะกลับมาใน การเป็นตัวของตัวเองได้นะ กว่าจะฟื้นกลับมาจากธุรกิจหน้าที่การงานฟื้นกลับมาเป็นคนใหม่ อะไรก็ตามเนี่ย มันก็ต้องผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะนะคะ ไม่ว่าจะผ่านไม่ได้ผ่านแค่ครั้งเดียวด้วย ผ่านเยอะด้วยเหมือนกันนะคะ กว่าจะแบบเป็นคนที่ทรงสง่า เป็นคนที่เลอค่าในเอกลักษณ์ของตัวเอง แล้วมันก็คุ้มค่ากับหยาดเหงื่อสิ่งที่เราทำไปด้วยเช่นกัน นี่คืองานกับเงินนะคะ ถ้าคุณกำลังลุยกับสิ่งที่ทำให้ตัวเอง มีความมั่นคงแล้วก็มั่งคั่งในอนาคตอยู่บอกเลยค่ะ ลุยต่อไปเลยนะคะ The Chariot ค่ะ บางท่านนะคะกำลังมีความสุข enjoy กับเรื่องของงานมากๆ แล้วก็เรื่องของการเก็บเงินเรื่องของการหาเงินมากๆเลย ช่วงนี้อาจจะพรั่งพรูนะคะ การเดินทางไกล การเปลี่ยนแปลงข่าวดีจากแดนไกลทางไกลกำลังเข้ามาหาคุณนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะได้มี plan เดินทางไกล ได้รับข่าวดีบางสิ่งบางอย่างจากคนแดนไกลทางไกล หรือว่าคนทางไกลเดินมาหานะคะ การเปลี่ยนแปลงการได้ออกเดท การได้พบเจอนะคะกับใครบางคนที่ชอบชื่นชอบซึ่งกันและกันนะคะ เป็นอะไรที่ใหม่ๆค่ะ ขอให้ดูไปก่อนนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ บางสิ่งอะค่ะ มันรู้สึกนิ่งเหลือเกินนะคะ อาจจะยังไม่ต้อง control หรือว่ายังไม่ต้องโฟกัสอะไรกับมันมาก ปล่อยบางอย่างไปก่อนนะคะ รู้ว่าทุกคนมีทรายสัญญาณกับตัวเองว่าอันไหนสำคัญ อันไหนไม่สำคัญ อันไหนทำก่อน อันไหนควรปล่อยวางนะคะ เราไม่สมควรจะโฟกัสกับสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันยังจัดการไม่ได้ เพราะว่ามันจะทำให้เราเครียดนะคะ เกิดความเครียด เกิดอาการของความเมื่อยล้า เหนื่อย นะคะ แล้วก็เรื่องกระทบเรื่องของสุขภาพด้วยเช่นกัน นั่งมากเกินไป ก้มมากเกินไปนะคะ จดจ่อมากเกินไป ทั้งสายตา ทั้งกล้ามเนื้อ ทั้งเส้นตึงไปหมดเลย แล้วก็เรื่องของการทานอาหารด้วยนะคะ การทานอาหารที่เป็น dead food นะคะ มันก็ จะเกี่ยวพันในเรื่องของสุขภาพภายใน เต็มๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็มาทานอาหารแบบที่เป็นอาหารคุณภาพ อาหารที่ดีมีประโยชน์เข้าไปในร่างกายของเรา เพราะว่ามันส่งผลเรื่องของสุขภาพนะคะ ในอนาคตนั่นเองค่ะ Queen of Swords นะคะ ลดค่ะ <laughs> ลดเรื่องของอารมณ์ วู่วาม ร้อนใจ ร้อนแรงลงนะคะ แล้วก็ใช้เหตุและผลของตัวเองให้มาก บางทีคุณอาจจะได้ตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างในเร็วๆนี้ ตัดสินใจที่จะชัดเจน ตัดสินใจที่จะทำอะไร เริ่มต้นทำอะไร ตัดสินใจเรื่องของงาน หรือว่าเรื่องการประนีการประนอมบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือว่าได้ทำอะไรเกี่ยวกับ เรื่องของงานกับเพื่อนหรือคะ หรือว่าคุยอะไรกับใครอยู่ ก็ต้องคุยกันอย่างมีเหตุผล แล้วก็ รัดกุมเรื่องของเอกสารให้ดีนะคะ สี่เหรียญค่ะ Four of Wands นะคะ แล้วก็5เหรียญ เรื่องของการเงินนะคะ โดดเด่นมากเลยนะคะ ในช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงเรื่องของการเงินของคุณนะคะ ก็เขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะหาช่องทางเสริมในเรื่องของการงานได้ หาสิ่งใหม่ๆในเรื่องของการงานได้ แล้วก็เรื่องของการเงินได้เช่นกันนะคะ คือการประหยัดนะคะ ประหยัดในเรื่องของ อาจจะเป็นทานอาหารให้น้อยลง ออกกำลังกายมากขึ้นนะคะ จะได้มีร่างกายที่ดี แล้วก็ประหยัดทรัพย์ด้วยนะคะ อาจจะซื้อทานก็เปลี่ยนมาเป็นการทำอาหารทานเองแบบนี้ก็ประหยัดเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าการเงินที่กำลังจะกระโดดไปมีโอกาสที่จะได้ ทำสิ่งใหม่ๆที่ทำให้คุณมีเงินขึ้น ใครรู้สึกว่าตึงเรื่องของเงินนะคะ ใครรู้สึกว่าไม่โฟลว์เลยในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะมีงานเสริมสิ่งใหม่ๆเข้ามาหรือว่า ขอเก็บไพ่นะคะ หรือว่ามีคนเข้ามานะคะ offer หรือว่า support นะคะ ในเรื่องของการเงินช่วยเหลือในเรื่องของการเงินได้นะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงทางออกไปทางที่ดีนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างเซอร์ไพรส์เลยทีเดียว เพราะว่าเหมือนกับว่าสิ่งที่รอคอยมันมีความอึดอัด มันมีความไม่สบายใจนะคะ มันมีอะไรที่ค้างคา มันมีอะไรที่มีการลุ้นนะคะ แล้วมันจะออกไป ทางเส้นทางไหนนะคะ บางอย่างเราต้องวิ่งเข้าหาโอกาสวิ่งเข้าหาโลกนะคะเราอยู่บนโลกเนี้ยนะคะ เราอยู่เฉยๆ แหม มันไม่ได้อะไร มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเราวิ่งนะคะ วิ่งเราก็ได้เหงื่อใช่ไหมคะ ได้พลัง ได้ความแข็งแรงของร่างกาย เพราะฉะนั้นโอกาสก็เหมือนกัน รอคอยให้เราวิ่งเข้าหาโอกาส แล้วคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เซอร์ไพรส์มากๆ ด้วย energy ของเราด้วยนะคะ บางทีอาจจะได้ คุณอาจจะได้มีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศ มีเกณฑ์เดินทางไกลกับเพื่อนฝูง หรือว่าเป็นโอกาสที่จะได้มีใครเข้ามาให้คุณไป เดินทางต่างประเทศไปแบบนี้ อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้นะคะ เรื่องงานเรื่องอะไรแบบนี้ การโยกย้ายที่ทำงานที่อาศัยนะคะ หรือว่าการเดินทางไกล อาจจะบางทีไม่ได้มี plan ไปทางไกลหรือว่าต่างประเทศอะไร แต่สิ่งสำคัญนั่นก็คือ the world การเปลี่ยนแปลง energy ของเรารอบตัว เช่น ในบ้านจัดระเบียบบ้านใหม่จัดสรร ข้าวของในบ้านใหม่หรือว่าบริหารเวลานะคะบริหารเวลาของตัวเองใหม่ออกกำลังกายใหม่จะทำยังไงรดน้ำต้นไม้นะคะเปลี่ยนผ้าปูที่นอนแบบนี้ค่ะมันสร้าง adventure ใหม่ๆนั่นคือการ active ตัวเราเองด้วยเช่นกันนะคะแล้วมันก็จะเปลี่ยนพลังงานบางอย่างกับตัวเราไปด้วยโดยสิ้นเชิงเลยนะคะทำให้เรามีสติสมาธิอยู่กับตัวเองด้วยเช่นกันนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึง สุดไม่มีขีดจำกัดนะคะเป็น The World ที่ไม่มีขีดจำกัดเลยชีวิตของเราอิสระเสรีได้ ขึ้นอยู่กับเราเลือกเราตัดสินใจที่จะทำแล้วก็ลงมือนะคะไม่มีอะไรที่เรารู้สึกว่าเรา ถ้าบางอย่างกำลังทำให้คุณได้ตัดสินใจอยู่เดิมๆบางอย่างทำให้คุณได้จมกับบางอย่างเดิมๆจงลุกเป็นคนใหม่นะคะที่จะทำอะไรเพื่อตัวเราเองแล้วก็พอเราประสบความสำเร็จแล้วเราสามารถที่จะดูแลครอบครัวหรือว่าที่จะได้มี กำลัง support ครอบครัวมากกว่าเดิมอีกประมาณนั้นนะคะมันทำให้เรารู้สึกว่าก้าว ออกจาก comfort zone บางอย่างก้าวที่จะกล้าเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองก้าวที่จะกล้าเป็นคนที่มี freedom life แบบมีความสุขมากๆแล้วก็มีพลังมากๆเลยนะคะโดดเด่นมากๆเลยบางท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของสายงานนะคะเป็นการติดต่อต่างชาติการ contact อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะบางท่านเปลี่ยนจากสายงานจากที่ทำไปอีกสายงานหนึ่งเลยทีเดียวนะคะได้ตำแหน่งงานที่ดีขึ้นได้สิ่งใหม่ๆที่ดีขึ้นมีคนมา offer ให้ได้เปลี่ยนโลกใหม่นะคะได้สู่สิ่งชีวิตใหม่ๆอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนจากที่รู้สึกว่าเหนื่อยล้านะคะกับสิ่งที่สู้มา plan กับเงิน plan กับงาน plan กับการเดินทางนะคะติดกับอุปสรรคหลายสิ่งหลายอย่างมันไม่ได้สักทีมันตึงเครียดไปหมดเรื่องของการเงินบางสิ่งบางอย่างแต่หนทางออกมีแน่นอนค่ะ The World นะคะที่จะเซอร์ไพรส์ให้คุณ happy แล้วก็ เป็นช่องทางของชีวิตที่มีความสุขมากๆโชคชะตาพลิกผันค่ะบอกเลยนะคะถ้าวันนี้ทุกคนกำลังฟังคลิปนี้อยู่แล้วคุณมีพลังใจในการที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเงินและงานรอคุณอยู่นะคะชีวิตที่มั่งคั่งรอคุณอยู่เมื่อคุณกำลังตามหาเงินนะคะนี่คือเหรียญเหรียญเหรียญแล้วก็เหรียญตามหาเงินต้องการเงินต้องการความมั่งคั่งเพื่อที่จะดูแลสุขภาพเพื่อที่จะดูแลครอบครัวเพื่อที่จะกลับมาฟื้นเรื่องของธุรกิจของตัวเองใหม่นั่นคือถ้าคุณลุยกับโอกาสวิ่งเข้าหาโอกาสแล้วสิ่งที่คุณได้คือการเปลี่ยนแปลงและโชคชะตาพลิกผันไม่ทันได้ตั้งตัวเลยทีเดียวมันจะมีเรื่องราวที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเพราะ The Wheel ขึ้นมายืนยันว่าสิ่งที่คุณกำลังฟังณตอนนี้และสิ่งที่คุณกำลังทำพอคุณได้ทำคุณจะได้เห็นในเวของตัวเองในอนาคตต่อไปซ้ายขวาจะไปทางไหนดีฉันจะเริ่มยังไงดีถ้ามันไม่ใช่อ่ะเปลี่ยนแปลงใหม่เริ่มใหม่ทำใหม่ชีวิตเราคือการเรียนรู้นะคะเพราะฉะนั้นเริ่มแล้วทำแล้วรับรองเลย พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ คุณจะเห็นพลังของตัวเอง คุณจะเห็นความสวยของตัวเอง ความหล่อของตัวเอง ความเก่งของตัวเองนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำเรื่องของสุขภาพอยู่นะคะ บางท่านอาจจะทำเรื่องของสุขภาพ เรื่องของความสวยความงาม เรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ เรื่องของอะไรที่เราสนใจที่เราชอบนะคะ มันก็สร้างงานสร้างเงินได้เหมือนกันนะคะ บางท่านอาจจะถึงเวลาละที่จะปลดปล่อยตัวเองสู่อาชีพ หรือว่างานอิสระนั่นเองนะคะ 5ถ้วยนะคะ ลุกขึ้นมาค่ะ กับสิ่งที่เรารอคอย นั่นคือ The Sun นะคะ The Sun ที่ทรงพลังมากๆเลยนะคะ อย่าท้อกับอะไร อย่าเสียใจกับอะไร อย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้นะคะ The High Priestess ค่ะ ออกมานะคะ The High Priestess ออกมาส่งสัญญาณบอกว่า พรสวรรค์และพรแสวงที่คุณมีพลังงานในตัวตนของคุณ ความลึกลับน่าค้นหาในตัวตนของคุณ ไอเดียนะคะ ใหม่ๆของคุณ DIY ไอเดียต่างๆ ความคิดสร้างสรรค์ของคุณอาจจะออกมาในช่วงเวลากลางคืนนะคะ ช่วงเวลาค่ำๆ ช่วงเวลาเงียบๆ ความสงบแบบนั้นนะคะ ความสงบอาจจะทำให้คุณได้เห็น ได้มีสติ ได้มีสมาธิอยู่กับตัวเอง ได้เห็นสัญญาณบางสิ่งบางอย่างกับตัวเองด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้น อย่าเสียใจกับอะไรไปเลยนะคะ ล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาค่ะ เป็น The Sun ผู้เฉิดฉาย ผู้ร้อนแรงนะคะ แห่งจักรวาลนี้นะคะ ฉันจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างที่ตัวฉันเป็น และฉันแข่งกับตัวเองเพื่อตัวเอง เพื่ออำนาจ เพื่อการสร้างชีวิตของฉันเอง และฉันจะมีความสุขกับตัวเอง ฉันขอบคุณตัวเองที่ฉันมีวันนี้นะคะ ที่ได้อยู่ตรงนี้ แล้วก็ได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆดีๆให้กับตัวเอง และสิ่งที่สำคัญทำในสิ่งที่ถูกต้อง เดินทางในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองดูแลคุณอยู่ เมื่อคุณทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว กำลังทำสิ่งที่ คุณคิดว่าคุณทำได้ คุณเป็นได้ คุณสร้างสรรค์ได้นะคะ เมื่อถึง timing ของมัน มันจะเขาเรียกว่า บุญและสิ่งที่เราเคารพนับถือส่งเสริมในช่วงจังหวะที่เรา complete แล้วก็ประสบความสำเร็จ เปรี้ยงปร้าง ประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะคะ แบบโชคชะตาพลิกแล้วก็เปลี่ยนไปเลยทีเดียว อะไรที่เสียใจอะไรที่มันจบไปแล้ว อะไรที่มันลบๆไปแล้ว มันมีสิ่งดีๆ เริ่มใหม่แล้วก็รอใหม่อยู่เสมอ นี่แสงดวงอาทิตย์นะคะ ที่ เขาเรียกว่า เป็นทั้ง The Sun The Moon นะคะ แล้วก็แสงสว่างแห่งชีวิตของคุณนะคะ อยู่ที่กำมือของคุณเองนะคะ ชีวิตนี้จะไปไหนเสียเมื่อทุกๆอย่างมีทางให้คุณเลือกนะคะ เว้นแต่ว่าเราจะคิดไอเดีย คิดอะไรแบบนั้น ได้ไอเดียปังๆใหม่เมื่อไหร่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจงเป็นคนที่มีพลังและก็มีความสุขกับตัวเราเองนะคะ อย่าลืมว่านอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ดื่มน้ำให้เยอะๆมากกว่า 2 ลิตรขึ้นไป ค่อยๆจิบ ลดอะไรได้ลดนะคะ เราอยากมีร่างกายแข็งแรง อยาก ป้องกันความเสี่ยงเรื่องของ การอักเสบหรือว่าการเจ็บป่วยภายในอนาคต คุณก็ต้องเลือกทานอาหารดีๆ ออกกำลังกายให้แข็งแรง แล้วก็นอนหลับ พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ดื่มน้ำนะคะสำคัญมากๆเลย แล้วมันจะเปลี่ยนพลังงาน energy ของตัวคุณทำให้ร่างกายคุณกระปรี้กระเปร่า แล้วก็ไม่ไปนอนเจ็บป่วยหนักๆ หรือว่าเจ็บป่วยออดแอดในโรงพยาบาลแน่นอนนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ The Sun นะคะ สวยงามจังเลยนะคะ การเปลี่ยนแปลงเซอร์ไพรส์พลิกผันอีกแล้วนะคะ เตรียมรับมือไว้ได้เลยค่ะนะคะ คุณพร้อมแล้ว คุณพร้อมแล้วค่ะ ที่คุณจะได้เจอการเปลี่ยนแปลงที่แบบเซอร์ไพรส์ในชีวิตที่จะเกิดขึ้น เมื่อคุณพร้อมแล้ว คุณลุย คุณลงมือทำ คุณจะเห็นโชคชะตาของคุณชีวิตของคุณพลิกเปลี่ยนไป จากหน้ามือเป็นหลังมือ จากร้ายกลายเป็นดี บอกเลยว่าสิ่งที่คุณกำลังลงมือทำตอนนี้เริ่มวันนี้ และสิ่งที่คุณเลือกคุณตัดสินใจนะคะ ในทิศทางที่ดีและที่ดีที่สุด คุณจะประสบความสำเร็จ และคุณพร้อมแล้วที่จะเจอสิ่งที่ดี ที่มีคุณค่าที่คู่ควรกับคุณค่ะ อีกไม่กี่เดือนในวันข้างหน้า อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะคะ เตรียมรับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้เลยนะคะ บอกเลยว่าบางท่านได้มีเกณฑ์เดินทางการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ยิ่งใหญ่มากๆ เดินทางการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงมาก่อน อาจจะโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยอย่างไปอยู่ต่างประเทศเลยทีเดียว หรือแพลนเดินทางต่างประเทศในช่วงปลายปีนี้ หรืออาจมีอะไรเกี่ยวพันกับชีวิตใหม่ที่จะทำให้คุณสดใสนะคะ แล้วก็เป็นแสงสว่างแห่งชีวิตนะคะ พบเจอคู่ชีวิตก็พบเจอคู่ชีวิตที่ดีที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณจากหน้ามือเป็นหลังมือ ส่งเสริมบุญบารมีของกันและกัน บางท่านได้มีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศเยี่ยมเยียนนะคะ คนรักคู่รักเลยทีเดียวนะคะ บางท่านได้มีเกณฑ์ที่จะได้มั่นหมาย แล้วก็ได้ขยับสถานะความสัมพันธ์ โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยเลยทีเดียวค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดคาดฝันกำลังจะเกิดขึ้น ใครที่คบกันมานานแล้วอาจจะถึงเวลาที่สุกงอมของความรักความสัมพันธ์ มองเห็นอนาคตกันมากขึ้น ได้วางแผนการแต่งงานกันแบบนี้นะคะ บางท่านโสดก็เปิดใจได้เลยทั้งออฟไลน์หรือว่าออนไลน์ค่ะ เพื่อที่จะได้พบเจอคู่คนที่ใช่ที่จะเข้ามาเปลี่ยนโชคชะตาชีวิตของคุณนะคะ เป็นสิ่งที่เริ่มใหม่สดใส คุณจะไม่เสียใจอีกต่อไปแล้วนะคะ คุณจะไม่เสียใจกับสิ่งที่เจ็บปวดก่อนอันนี้ไป ก่อนอันนี้แล้ว เพราะชีวิตของคุณอยู่ที่คุณเลือกนั่นเองนะคะ ที่คุณจะเป็นและคุณจะทำ และระวังเรื่องของสแกมเมอร์และคนไม่ดีนะคะ ที่วนเวียนมา ตามๆเพื่อที่จะ เข้ามาหว่านล้อมอะไรเราต้องระวังสแกมเมอร์และคนไม่ดีมีทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ค่ะทุกคนนะคะ ผู้อ่านไพ่ยังเจอเลยนะคะ เปิดไพ่ส่วนตัวก็ยังเจอเลยนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้สู้ๆค่ะนะคะ ทุกๆคนนะ อาจจะพูดไวแล้วก็ติดขัดหน่อยนะคะทุกคนต้องขออภัยด้วยนะคะ คือพลังวันนี้มันเป็นพลังของ passion จริงๆ แล้วก็เป็นทั้ง The World The Wheel ทั้ง The Sun The High Priestess มันเป็นอะไรที่อยากจะสื่อถึงทุกๆคนจริงๆว่าพลังในตัวตนของคุณนั้นสร้างอะไรได้เยอะแยะและสิ่งที่คุณกำลังที่จะได้พบเจอเป็นสิ่งที่ดีจริงๆนะคะ เพราะนั้นอย่าเพิ่งท้อค่ะ สู้ สู้ ลุกขึ้นมา happy ค่ะ ความสุขค่ะ Younger Man บางท่านได้เจอหนุ่มน้อยนะคะ สาวน้อยเข้ามาในความสัมพันธ์ บอกเลยว่าการงานการเงินความรักของคุณจะประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลคนรัก ของ เราด้วย นั่นก็คือครอบครัวแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะ ที่ต้องดูแลท่านนะคะ สวยงามมากๆ นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้อีกไม่กี่เดือนนี้เองที่คุณจะได้เจอนะคะ ถ้าตอนนี้คุณสู้ละลุยต่อไปค่ะนะคะ คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณแน่นอน ไม่มีใครมาเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้นอกจากตัวเรานี่แหละที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเราเองในทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพจิต สุขภาพใจ สุขภาพกายที่แข็งแรงมากๆเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ